สบายดีและสวัสดีพี่น้องเวอร์สู่ทุกคนฟังเราฟังไทยและต่างประเทศสบายดีมันนี่เกือบีผ้าลูกชุบสิบไปช่อนเอาควันล,ล,ลูกชุบมนะัอนี้ค่ะม่ลดล้มเราไข่คู่มือคู่มือลูงชุบสิบไปช่อนเอามันนีนต่อมามื้อที่สามพันว่าเป็นหวานกาแฟพี่น้องต่อมามื้อที่สามพันว่าเป็นไข่สซวชุบนะพี่น้อง <c oughs> ตกมากกลางคืนอันของวันที่สองนะ แล้วซื้กฮ้อนห่มในกระตูนี่จนว่าไข่แตกไข่แตกกูหนึ่งฮ้อนกูหนึ่งหนาวแบบห่มผ้าระบาฮ้อนนะพี่น้องเป็นไข่เนาะมันบสบายในกระตนกะโตนะไหมเนาะก็เลยเป็นไข่นะพี่น้องลดล้มเพราะว่าเป็นไข่นํำกังงที่ว่ามื้อนั้นที่ว่าลดล้มมาเนาะพี่น้อง เป็นนำ้ำน้ำมันมันลาดใช้ทางค่ะแหละกันนาะสิกเกี่ยวกับปูที่ว่าเพิ่นมาแป่งทางมาสมทางพี่นอ้องเอฟซีเพิ่นว่ากรณนนี้นี่นะคัอเป็นฝั่งไทยนะเอาพิดผู้ที่ว่าเฮ็ดทางไดเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าบ้านเฮ้านี่ชาวซุกกับโบหู้ว่าสิไปเอาพิดเพิ่นยุ่งมองใดพี่นอ้องเลยแม้ว่าล้มหลายขั้นมือนั้นกับโบมีไผเอย่ยปากว่าสิไปเอาพิดเพิ่นหานา่าชาวซุกกับโบหู้ชิว่าจังไดเนะาะการมีแต่ผู้ใดก็ล้มแล้วกับ ไปเองปวดตัวเองแบบจีนะพี่น้องไปหักษาตัวเองคือสาวซุขคือการเน,ะนาะได้รักษาตัวเองเสียคายุค่ายาแต่งรถได้ซื้อแว่นใส่อันกะเงินตัวเองทั้งนั้นเละไปเอาพิษไ่กับบบได้นะไ,ไมเนาะคือบ้านเขาเนาะม,มือนั้นกับโบหงว่าเพื่อนหูหรือบ่ที่เพื่อนสอมทางแล้วเลยนะ้ำมัน,ม,นมันหกมันเหี่ยใส่ทางเลยมีคนล้มนะมือนั้นกับโบแน,ใน่ใจสาวซุปก็อยากแจ้งเพื่อนคือการว่าให้ ระมัดระวางในเด้อเจ้าเห็ดน้ำมันเหี่ยใสยทาง่ะแบบไปแปลงทางทาวซุกก็อยากพ่อเพื่อนคือกันแต่บ่บ่พ่อเนาะแม่ไม่ว่าเพื่อนแปลงแล้วเพื่อนก็ไปเลยเลยดีมือหมาหน้ามาแปลงเหมือนในชีวิตชีวินแม่เดียวเอาไว้เห็นก่อนเนาะบุห้ว่าจะเป็นพวกที่ว่าอยู่ท้ายป้านนมแมงแงวนี่พ่ไปแปลงทางหรือพวกใดอีกแถวนาทรายที่ว่าสาวซุกล้มหนีคืออยู่บ้านนาทรายพี่น้องห่างจากบ้านเท่าไปประมาณ เจ็ดแปดกิโลนี่แหละเนาะอยู่บ้านนาซรายสาวสุกล้มมือนั่นน่ะก้าวพี่น้องเยเรื่องแบบนี้บนนาเกิดขึ้นกับผาเนาะมันบดีตอนนี้เฮาก็มาหอดจุดทีบ่อนสาวสุกลดล้มแล้วเนาะพี่น้องแม่เพิ่นเตรียมแนวมาสอนมีอย่งแน่แม่ นี่รถถึงนี่แหละจะมาสอนเอาควันะกับแพรอ,อันพาดบ้าเดี๋ยวเขาเบิ่งจังหวะรถมาก,ก่อนให้แม่พ่นสอนนะพี่น้องแถวนี้แหละสัซุกอันลมนะนี่แม่รถมาแล้วีนแถวนี้เลยนี่เลยแม่เบิ่งรถรถมาเนี่ยพอแคมแ์อนะ มาแล้วเมื่อยเยอะเมื่ออยู่เฮือนหัวซานน้ำแม่น้ำอ้ายน้ำน้องอยู่เฮือนถือเด้อได้แล้วมาเยอะขวัญเยอะมันอยู่กับเนื้อกับตัวบาดได้แล้วในขวัญเมเื่อยหัวเมืม่อซานแล้ว วิงนี่ก็เป็นควมเสือ้อห้าวน้ไมเนาะเอามาสอนเราตอนนี้แม่เพื่อนกับสอนขวนให้ได้เรียบร้อยแล้วนาอพี่น้องมือนั้นก็ถือว่าสาวซุกตกใจแห้งอิร่ได้พี่น้องแต่ก็ยังตั้งสติได้เนาะตั้งสติว่าให้ตัวเองมีสติขับรถเมือ่อนะพี่น้องแต่การน้ำตาไหลเมื่อน้ำทางเว,ว่าตกใจเในมือนะคะ ตกใจเหตุการณ์นี่มันเกิดขึ้นแบบกระทันหันทําบุได้ตั้งโตอย่างเลยเนาะเมื่อนั้นเสาซุกสังเกตบุเห็นอิลลีครับน้ํามันที่อยู่แคมทางนี่พี่น้องเพราะว่ามันกับเป็นห้อยดําๆคือยางมักตอยน่แหละแต่มันบุแมงยันยางมกตอยเด้อพี่น้องก็ซีบางทานพ่ดว่าเป็นยางมกตอยบุแมงยันยางมกตอยพี่น้องอันนี้ค่ะคับน้ำมันคล้ายๆน้ํามันเครื่องหรือน้ามันลีนอย่างจากอย่างนี่แหละที่ว่ามันเหี่ยใส่ทางในนี่นะเพื่อกับบริ ติดปลายใส่เนาะกระพอสิติดปลายใส่หรือหักพดไม้ใส่ให้คนหูว่ะมองนี้มันอันตรายนะพี่น้องก็ประมาณนี้เลยปะเฮากระสิพากันกลับเมื่อบ้านบ้านนี้กระิไปผูกแขนเนาะพี่น้องหนาวหนาว,นาวพี่น้องขี่รถไปน้ำทางค่ะเป็นน้ำาสาวซุกเป็นไข่บ่คือหนาวแบบหนาวบุปกติขนาะหนาวหนาวแบบหนาวแบบหนาวแบบอยู่ยากักษ์ในบโฮมึนมัดในกระต,ต,ตุนกระตพี่น้อง ปวดตนปวดตยังบ่พอแล้วยังเป็นไข้อีกสาวซุกนะพี่น้องปากกระคมขมกับบกบกบคมแห้งปันใดเจะมันขมแบบปากคนเป็นไข่นะพี่น้องกินอย่างกระโบแซฟกินอย่างกระบบบบคมมีรสชาตินะปากขมมื้อนี้สาวประมุยกับแม่เพื่อนกับสาวนุ้ยกับผ้ากันมาเยี่ยมสาวซุกนะพี่น้องเพื่อนก็ซื้อมาเกี่ยงกับมังลองกองนะมาฝากนี่พอดีเลยสาวซุกกับปากแบบ ขมขมกินมะเกียงใส่กระหู้ซึกแบบซื้นปากพี่น้องคนเป็นไข่เมาะนอกกับมะเกียงลมหนาวผัดมาหล้หนาวหนาวหนาวแบบหนาวกว่วคนปกติเนาหในบ่หู้แต่เก่าสาวซุกบ่ได้เป็นไข่ฮะหนาวอยู่พี่น้องหนาวแต่กระทนได้ได้ว่าหนาวอันนี้ฮะหนาวแบบหนาวหนาวหนาวเย็นแบบในบ่หูเย็นแบบขึ้นอาบน้ำาบ่ไดเมื่อแรงนะสาวซุกอาบน้ำ แต่ตอนเทียงแล้วก็แล้วเลยตอนแรงก็คือบ่อาบช่วงที่เป็นไข่นี่พี่น้องเมื่อแรงก็คือสิบบ่ได้อาบพ,พี่น้องเพราะว่าหนาวเพราะรู้สืกอว่าหนาวแห้กระตุนกระตูว่าชุกนะคือเมื่อนี้นะบ่ได้ผูกแขนเนาะพี่น้องแม่พูดว่าเมื่ออื่นผูกตอนเช้าผูกแขนคือไปซ่อนควันเมื่อนี้นะเ้าไปซ่อนเป็นตอนแรงเนาะตอนแรงแดดอ่อน เม่พุ่นมาผูกแขนแล้วผูกไปตอนเช้าหน่วยใหญ่ค่ะคุ่น้องาาเมียงดีมึงก่อนอืมซ้นปากค่ะเปรี้ยวๆหว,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 นวานๆ กินข้าวกับบวชไขแซฟพ,พี่น้องสาวซุปเขตเป็นไข่นี่ฮะนะว่าสิสังเกตเบื้องอาการมืออื่นเนาะถ้าว่า <c oughs> ยังบ่ไข่ปันใดกะว่าสิให้แพทย์อยู่หมู่บ้านนี่นะพี่น้องหรือว่าจะไปตรวจเลือดก่อนเหมอือหรือว่าจจงใดเนาะตรวจเบื้องว่าเป็นไข่นี่เป็นไข่อย่างฮะนะแล้วก็ให้เพื่อนเข้าน้ําเกลือให้คือสิมีเหงื่อมีแห้งขึ้นคือสิหายดีไวเนาะ ือตอนนี้นะห่างไกลก็ฮู้ซึกแบบอยู่บ่คักอยู่บ่มวนมันซึกแบบมุดมัดในกระตุนกระโตพี่น้องเป็นไข้กับอันรดล้มนี่ค่ะนะลดล้มก็ว่าเจ็บแล้วเราวพันเป็นไข้ออกเนาะเป็นไข้กินอย่างกบบรบโบแซบกินอย่างกะได้คลา่พี่น้องกินอย่างกับคือฮู้ซึกบุญยากินข้าวกบบรบโบแซบเมื่อนนี้กินข้าวได้หน่อยเดียว กินขา้าวกบเบาอายเบาอายเพิ่งซื้อปิ้งไก่มาหย่ำปิ้งไก่กับจ้ำแจ่วมืแต่หูซึกนัวนวปากอยู่ได้ปิ้งไก่ก็ไดะแต่ว่าตามบางห่งก,กินโบได้คนเป็นไข่นะพิษเควมาเนาะก็เลยกินได้แต่ปิ้งไก่พี่น้องได้ที่กินอย่างส่วนนี้เป็นไข่ฝากมันกินอย่างกับบไข่อยแซ่บมันยังมีรสชาติขมเมื่อแต่สีเอามาเกลี้ยงเลยนะว้วกินแบบเวลาแบบ ทางเขาขมแล้วก็กินเด็กพี่น้องเวลาขี่รถมอเตอร์ไซค์สาวซุกใส่สหมวกกันน็อกตลอดเด้อพี่น้องมือนั้นสาวซุกกระใส่สหมวกกันน็อกเนาะมือที่ว่ารถล้มฮะพี่น้องเอฟซีเพิ่นแนะนำไห้ใส่หมวกกันน็อกเดอ้อเพื่นเนาะจึงปลอดภัยเพื่นวะสาวซุกใส่ตลอดพี่น้องมือรถล้มกระใส่ถ้าว่าบโบนไซนี่อันตรายเด้กพี่น้องเวลารถล,ลม้มเลี้ยหัวเข้าไปกระแทกกับทางเนาะ ไปกระทบกับทางนะโชคดีที่สาวซุใไซหมก,กันนอกและหว่วงกับวได้กระทบมือนะไม่แต่กระตนกระตนที่กระทบกระทบทางให้พื่ให้ห่างกาไกลค่ะมันกระทบกระเทือนนะอากาศก็เริ่มหนาวนะพี่นะ้องบัดบวกบวกที่สาวซุกเป็นไข่นะมันก็นเลยหนาวตื่มเนาะวัดได้อาบน้ำแล้วตอนแรงมาอนี่ <c oughs> เพราะว่ายันเป็นไข่ตื่มอนะีกเนาะ ช่วนนี้สาวซุกก็กินยาลดไข้เนาะพี่น้องยาดีไข้และก็ยาต้านเชื้อกับยาอันแก้อักเสบหรืออันแก้ปวดนะเพื่อนไฮมาเนาะยาแก้ปวดเพื่อนไฮมาส่วนยาดีไข้สาวซุกมีอันของที่เอฟซีเพื่อนฝากมาจะฟังไทยเพื่อนแหละยาตัวนั้นเลยที่สาวซุกกินลดไข้เนาะยาเป็นกล้องก็หวังว่าตัวเองซีหายในไวๆนี้แหละพี่น้อง หายไข่แน่ ne, แล้วก็หายเจ็บตนเจ็บโตแน่นาะยังมีเหือมีแหงกลับมาเห็ดคลิปได้ปกติพี่น้องส่วนนี้โมู้สิเห็ดคลิปอยางให้พี่น้อง f อซเบิ่งเพราะว่าตัวเองกับมู้ซึกบ่บ่บ่สบายแคนะบ่สบายก็เลยมีกําลังใจท่าใด่ฮู้พี่น้องส่วนนี้ท <c oughs> ังไดก็เป็นกําลังใจให้สาวซุกหายดีไวๆเนาะพี่น้องจะได้กลับมาเห็ดคลิปให้พี่น้อง FC ซไ,ไ,ได้บเบิ่งปกติเนาะ ส่วนนี้หูซึกมันจนังแนวใดพี่น้องลดล้มแล้วหูซึกแบบเจา้าิวันได้บอกบ่าเอกระ <c oughs> จายหายนะยังมีความใจหายอยู่เวลาคิดสวดออกตอนที่ว่าลดล้มค่ะก็มีความแบบตกใจมูซึกยานเด๋ยนบอกหูซึกสังนะขี่รถไปกับแม่ค่ะระวัางระวัางเดะว่างแรงนะรแล้ววงค่อยๆขี่เขาแคมพี่น้องขนาดขี่ตนกลุ้มนะ ตนคุมหรือว่าตนคืนที่ว่าเพื่อนแปลงทางแขนตะซุกยังปวดอ่ะปวดแบบในยอ่อแขนออกบริจับเขา่าเพราะว่ามันมันกระทบถถงเงินกบแขนที่มันเจ็บเนี่ยทางมันไม่ค่อยดีเนาะมันเป็นคืน,นเป็นหลุมเน,นี่ยตนแล้วมันก็เจ็บเลยเจ็บที่ว่าข้อเขตนี่เริ่มไข้แล้วข้อเขียทั้ทงยังปวดต้นแขนแล้วก็ห้อยซ้ำกันยังไง ซ้ำแหงเลยพี่น้องยังซ้ำแห้งซ้ำดำดำเลยยังวันเศร้าเนาะอยู่วางขางกันยังบวได้เศร้ายัางดำขึ้นลืออยู่พี่น้องเลยยังบันเบิดได้แปลเพิ่นซ้ำซื่อเพิ่นนาซีโเป็นแปลลงมั้งเนาะเพิ่นซ้ำเพิ่นบวได้เป็นบาดแผลกาประมาณนี้เลยอาการเศราซุกในมือนี้เนาะพี่น้องเาร้าซุกก็ดีใจหลายที หมูขู่เพิ่นมาหามาเยี่ยมในมือนี้เนาะขอขอบใจสาวปรมุ้ยและกัแม่เพลินและกัน้องเพลินหลายเดอ้อที่ออกมาเยี่ยมมาหาในมือนี้เนาะและก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องเอฟซีเบิร์ดสุขูสุคนเดอ้อที่เป็นห่วงเป็นใยสาวสุขสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุกในเดอ้อสบายดีมา